หนูรู้สึกไหมว่าเพื่อนหนูอารมณ์ดีขึ้นนะคะอารมณ์ดี
เออ
ขิงอารมณ์ดีเหรอ ยิ้มไหม
ก็ถ้ารักน้องจริงก็มาหาน้องดิ
กูอยู่จันทบุรีจะให้กูไปไหนไปยังไง
รักไหม
ไม่รักถ้าอยู่อย่างนี้ไม่รัก ไม่ไหวไกลไปหนูไกลไปลูก แต่ว่าน้องขิงอารมณ์ดีใช่ไหม
ไม่
ปกติอารมณ์ดีกว่าเมื่อกี้ไหว้ท่าบัลเล่ต์อยู่ชูขาอยู่
ไม่เห็น
ขิง
อะไร
เอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆยิ้มดิยิ้มยิ้มยิ้มแม่ แกล้งทำ เถอะเจ๊กหน้า
เป็นอะไร
นะ
คิดถึงน้องไหม
คิดถึงแต่ว่าพี่รู้ว่าน้องไม่คิดถึงพี่หรอก
ทำไมน้องจะไม่คิดถึงพี่ด้วยเรื่องอะไร
เอาดีๆเอาดีๆ
คิดถึง
เอา หญิงเอาดีๆ
พี่โกะ พี่เคยโกหกพี่ไหม
ฮะ
พี่เคยโกหกพี่ไหม
เฮ้ยก็มารู้ว่าไม่เคยโกหกแต่ว่าเอาดีๆ คิดถึงพี่แล้วคิดถึงใครอีกคิดถึงมากกว่าพี่อ่ะมี
คิดถึง คิดถึงป๊ากับแม่มากเลยตอนนี้
เฮ้ยใช่ไหมดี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 
จะดูหัวเราะ
ดีเป็นเด็กที่คิดถึงพ่อคิดถึงแม่ที่แม่กตัญญู
เฮ้ยทุกคนพี่โกะแมวปะ แมวไหม
แมวคืออะไรแมวมีพี่เลี้ยงหมาไม่เลี้ยงแมว
เมาไหม
เมาอะไรยังไม่ได้กินอะไรเลย
แล้วเป็นอะไรอ่ะแปลกๆนะเอาจริงๆเอาดี
นี่ไงมา ไม่ก็นอนน้องไม่เดียวละนะ
ๆดูทำตาเยิ้มใช่
มีคนเทเหล้าใส่สระหรือเปล่า
นี่ใช่ป่ะ
เออเป็นคนเทล่าใสๆปะ
ใช่ป่ะ
เมาคอลีนแล้วพี่ชาย
ได้ป่ะเอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆ
เมาคอลีน
ได้ป่ะได้ป่ะ
ไม่เลยคิดถึงพี่โก้ที่สุดเลย
มองบนมองบนมองอื่นเอ้ยจ้าจ้าจ้า นั่นนั่น
คนได้ไง
น่าจริงหุบอันนั่นน่ะหุบยิ้มดิหุบยิ้มอันน่ะจ้าจ้าจ้าให้จ้าจ้าจ้า
เมาคอลีนแล้วล่ะพี่หนูว่า
เรื่องนี้ไหมพี่ป่ะ
ไปไหนนมออก ดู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 พี่เป็นเต้าเลย โอ้โอ้ตีอกตีอก
นี่พี่ป่ะ
เดี๋ยวจะได้เห็นหน้าน้องเฮ
เอาเอาสตาร์ทดิสตาร์ทดิเผาหัวดิ
เดี๋ยวเราจ่ายให้ก่อนนะ
ที่ไหนก็ได้ไปร้าน hang out กินข้าวธรรมดาทั่วไป
ส่ง
นี่จะไปกินข้าวแล้ว
ตืดส่งไลน์ให้เหรอยังไม่ได้ดูเลยมันไม่ยังไม่ขึ้นเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่เข้าไปดูแชทเลย
L L L อันนี้ไม่เอาเดี๋ยวเอาไปล้างใน L
L tonight คืนเนี้ยนะ ตอนเนี้ยนะ L ตอนเนี้ยนะ
เฮ้ย อย่าไปพี่ไม่ได้ขับรถดิ
คุณโกติ
เอาจริงนะปีที่แล้วพี่เนี่ยปีทั้งปีเนี่ยดื่ม3 ครั้งตั้งแต่รู้จักกับไอ้ทิมรู้จักกับคุณจุ๊บ เนี่ยปีนี้กูกินไป6 ครั้งแล้ว6 ครั้งนะปีทั้งปีปีที่แล้วเนี่ยพี่กินดื่มไปแค่3 ครั้งจำได้นับครั้งได้ปีเนี้ยเนี่ยวันเนี้ยเป็นวันที่6ทำกูเสียคนจริงๆคุณจุ๊บนี่คุณจุ๊บคุณบอสนี่ คุณทอทอนี่ คือปกติพี่เป็นคนไม่ดื่มเลยนะ ไม่ดื่มเลยจะเครียดจะอะไรยังไงก็ไม่ดื่มนอกจากแบบ นะ อาจารย์ ใส่แก้วเลย แก้วโรงแรมก็ได้หลกเพียวๆมาเพียวๆมา ได้หมด ได้หมดวันนี้มันวันฟรีเดย์
เฟียโทร มาแล้วพี่เฟียโทรมา
ตรงเป็น
ไม่เอา
ไม่เอาอะไร
ผิง
อะ
ไม่คุยอยากคุยกับพี่ก่อน
นี่เมื่อกี้พี่เฟียโทรมาไง
นี่ทำไมอ่ะ
ก็บอกว่ารถติดมาก
หูขิงดูแดงเถือกเลย
ก็รถไม่ติดมันก็จะต้องจอดดูเฉยๆแล้วก็ดูรถกันเพราะว่าทำไมไม่ติดวะรถติดมันก็ไปได้ว่างั้น
รถ เดี๋ยวเราเดินได้ไหมขิง 200 เมตร
พี่ไหวปะเนี่ยเอาจริงๆพี่โอเคอยู่ไหมตอนนี้ ต้องการความช่วยเหลือไหม
สบายดีไหม
ต้องการความช่วยเหลือไหม ยังไม่ถึง
เหลืออะไร
ช่วยมีอะไรให้ช่วยไหม
ไม่สัญญากับพี่ก่อนว่าอีก4 ปี อีก4 ปีน้องจะต้อง ติดต่อเพื่อนติดต่อรุ่นที่มหาลัยให้รู้จักกับพี่ พี่รอได้
เนี่ย น้องไม่ทำ
ทำไม
ไม่
น้องถึงไม่ทำเพราะอะไร
หาเอาเอง หาเอาเองอยากมีก็หาเอาเอง
คืออย่างเงี้ยน้องก็ถามว่าพี่รักน้องไหมแล้วอย่างเงี้ยพี่ถามว่าน้องรักพี่ไหมล่ะ
รัก
รักแต่ทำไมไม่หาแฟนให้พี่
แล้วทำไมน้องต้องหาพี่ทำไมพี่ไม่หาแฟนให้น้อง
เอ้า
เอ้า
เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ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 อะไรนะอะไรนะอ่ะ อะไรดิเอาใหม่ดิ
ทำไมพี่ไม่หาแฟนให้น้อง เมาคอลีนแล้วไม่น่าปกติแล้วพี่โกติวันนี้ไปทำงานล้วนหมดแล้วมั้ง
เมื่อกี้หนูพูดอะไรนะหนูพูดอะไร
ถ้าพี่รักน้องไหมพี่ไม่หาแฟนให้น้อง
โอ้ยป้า ตาป้าอยากรู้ว่าป้าเป็นแบบนี้เดี๋ยวลงที่ไหนมา หนูพูดอะไรนะหนูพูดอะไร
ทำไมไม่หาแฟนให้น้อง
เฮ้ยอะไรวะพูดเหรอเหรอจัง
โอ้ยเสียบุคลิกมาก
นะนะ นะเอาอะไรพูดอ่ะเอาอะไรพูดอ่ะพูดอะไร
ปาก
นะ
แต่ปากพูด
ไม่แต่ว่าใจไม่ได้พูดอย่างนี้นะอันนี้ก็แค่ปากว้าว
พูดอย่างนี้ แล้วปากพี่พูดว่าอะไรเมื่อกี้นี้
บ้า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 
พี่บอกถ้าน้องรักพี่ให้ทำไง
ก็หาแฟนให้พี่พี่ไม่มีแฟนนะ
อ้าวปะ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 
อะไรอะไรอะไรมึงอะไรกี่อะไร
อ้าวปะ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 
ไม่มีจริงๆจะเอาอะไรไม่มี เอาง่ายๆไปเมาอะไรไม่ได้เมายังไม่ได้กินเนี่ยจะกินอยู่เนี่ย คือบางทีบางครั้งเนี่ยหนูทำงานมาเหนื่อยทั้งวันเนี่ยหนูเนี่ยเมื่อเช้าเนี่ยหนูเมื่อคืนหนูนอน2 ทุ่ม มึงผสมอะไร ผสมอะไร ผสมอะไร
เฮ้ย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 
อืม
เฮ้ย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  เฮ้ยพี่ทำไรอ่ะ
อะไรอ่ะ ผมกินวิตามิน
คุณดื่มอะไร
วิตามิน
ก็ดื่มวิตามินผมเป็นดื่มวิตามิน
คุณเปิดฝาให้ชาวโลกดู
ทำไมต้องเปิดฝาล่ะ
คุณเปิดฝาให้ชาวโลกดูพร้อมกับส่องไฟเข้าไปด้วย
อะไร อะไรเพื่ออะไรเนี่ย
กินคอลีนหรือเปล่า
เออกินคอลีนหรือเปล่า โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ตั้ง
อื้อหื
อืม
อน้ำแข็งพร้อม
ช้
โอ้ยของขวัญนะคะ คุณทานอะไรคุณโกติ
ขิง ขิงจำพี่ไว้นะ ของมันเนี้ย คนไม่เห็นแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เห็น
ฮะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาก็จะรู้ว่าพี่เนี่ยพี่บอกว่าพี่ไม่มีแฟนเนี่ยพี่พูดเรื่องจริง เพราะพี่ยังไม่มีจริงแต่ว่าบางคนที่แบบว่าเอ้ยหาแฟนให้หนุ่มหน่อยด้วยอะไรอย่างเงี้ย ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขารู้ก็จะเอ้าทำไมมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิขนาดนั้นน่ะ
แท็กซี่ขำจนลูกกระเดือกหลุดออกมาแล้วนะ
ฮะ
ลิเวอร์พูลนี่ขี้เมาทุกคนเลย
ถูกไหม
เขาบอกว่าเด็กลิเวอร์พูลขี้เมาทุกคนเลยนะ
คนเราเนี่ย ฟ้าดินลงโทษใคร
คนขับก็ลิเวอร์พูล
พี่คนขับบอกว่าเด็กลิเวอร์พูลขี้เมาทุกคนเลย
คนขับก็ลิเวอร์พูล
คนขับก็เลี้ยวผูรู้
คนขับกับลิเวอร์พูล
You will not walk alone
ไอ้ย่า
You never walk alone
When you are
โอ้โห
โคตรติงตอง
คนขับหล่อมากอะบอก
ติงตองจัดอะไรเนี่ย
alone
ดูทำดูทำ
you
ถามโค้ชตีด้วยบอกวันที่ไปฉลองแชมป์ที่อิตันบูลที่
alone
โค้ชตีก็เจอผมอยู่
พี่โกติเจอเขาด้วยเขาบอก
ที่ปั๊มมากที่รัชดา
ที่ไหน
ที่ปั๊มอัพรัชดา
ตอนที่ ลิเวอร์พูลไป
อาฮะปั๊มอัพอาฮะปั๊มอัพ
แชมป์อิตันบูลอ่ะ โลกมันกลม
ไปกันต่อ
ไปแล้วพี่ไม่ไหวแล้วเนี่ยตอนเนี้ยติงตองจัด ดื่มไปอึกเดียวอาการออกเลยพี่
ไม่ได้อึกแล้วนะยกสดแล้วนะ
ไหวไหมน่ะ
ไปกันต่อ
ไปกันต่ออยากชนจอกับสาวๆหรือเปล่า ดูทำหน้าดูทำหน้า
จะหลุดไฟแดงหน้าเตรียมตัวก็ได้หรอ
โอ้ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้อันนี้ไม่รู้ โอ้ไม่รู้เรื่องเลย <laughs> คืออะไรอ่ะเออแถวนี้รถ
กำลังดิ้นกำลังดิ้นกันอยู่กำลังดิ้นกันอยู่
แต่เราเดิน 200 เมตร
ว่าแถวนี้รถติด แถวนี้รถติดมาก
เนี่ยซ้ายขวาก็จุฬาเนี่ยมหาลัยจุฬา
เริ่มคือ เริ่มมืดมืดละเริ่มคึมคึมนิดนึงละ
ใกล้ถึงแล้ว
กำลังดิ้นกันอยู่โดนนั้นไอเอ็มมึงบอกไม่กินไง มึงบอกไม่กินไง อามาคำไป
พี่บีมบอกแก้วขาวมาก
สไปมาสไป นี่ เค้ง
ครับ
ชนแก้วชนแก้วอาหลานด้วยชนแก้วอาหลานปั๊บไป
โอ้ยอากาศร้อนนะตอนนี้
นี่นี่ดูลายดูลายดูลายนี่
ไม่รู้ไม่รู้เรื่องเลย โอ้ย หนักใจเว้ยหนักใจ อืม
ผู้ลายคิดลายไอเอ็มตกลงกินมากิน แหนถ่ายลง story เลยเมื่อกี้ใช่ไหม เดี๋ยวนี้แต่อัพลง story เป็นนี่ไอ้ไม่ได้
นี้วันที่10
เปิดเลยลูกเปิดเลย
เอ้ยกบร้อง หนักใจหนักใจหนักใจ กบตัวใหญ่แน่เลยเสียงอย่างดังเมื่อกี้เนี่ย
มึงเป็นหลานอาได้ยังไงมึงไม่รู้รหัสไอ้ทิมมันยังรู้รหัสในเครื่องเนี้ย หนูเปิดปิดแล้วเปิดใหม่ลูก ปิดแล้วเปิดใหม่
รหัสอะไรบอกขิงด้วยได้ไหม
พูดตรงนี้ไม่ได้เดี๋ยวบอกให้
อะไรนะ พูดว่าอะไรนะ
อีกหน่อยอีกหน่อยหน่อยหนูเติมไม่เอานะ หมดแล้ว
เติมและโอ้โห
ไปนั่งต่อนะ
ไป
เดี๋ยวไปลุงต่อ
ไม่สบายจ๊อบดู
ขยับพี่ขยับ
กูกินเหล้ามาตั้งแต่มึงยังอยู่แบบบ่อไอ้จ๊อบมึงนี่
เนี่ยเดินไกลเนาะ
วันนี้เขาดูอารมณ์ดีนะ จอย
เป็นร้อยที่มันคอยมาทัก ให้ความรักนี้ไม่มี
ดูท่าดูท่า
เสื่อมคลา
เออ
ยโอ้ย
เออ
วันนี้จันทบุรีจะต้องถล่มพินาศ
พี่บอสเป็นไรเนี่ยพี่บอส เออพี่จุ๊บไปเลย
บอสน้องเอง
เออพี่บอสอย่าดิ
ไอ้ขิงพี่บอสบอกว่าขิงหลบหน่อย
เห็นแหละเออเอาก็เอาไปเลยไป มาเปิดประตูลงรถเลยถ้างั้นอะ
อย่าหาท
หลานบอสหลานเว้ย
โอ้ยไม่ไหวแล้ว อยากลงไป ดูทำดูทำ
ขอให้ความรักนี้ไม่ม
พี่บอสพี่บอกพี่บอสได้ไหม
ี เสื่อมคลา
โอ้
ย
ย
โอ้ย
ำเปลี่ยนมุมกล้องเลย
ลอง มีแค่ปากซอยพี่จุ๊บใครโทรมา
ไม่ใช่ใครโทรมามันไปต่อบลูทูธกับไอ้เครื่องนู้นมันก็เลยพี่ไม่ได้ยินเสียงหนูพูดเลยเมื่อกี้เนี่ย
ล็อก
ครับ
เออ
คือว่ามือขวาเสียงอยู่ขวามือ
ซ้ายขวา สยามดิสคัฟเวอรี่ฝั่ง
ไม่หรอกจริงๆแล้วหลายคนบอกว่าหนูเป็นคน
อยู่ฝั่งนู้นหมด
ไม่มีหนูเหนื่อย
แต่พารากอนอยู่ตรงข้ามกัน
หนูทำงานมาจากพารากอนอยู่ตรงข้ามเนี่ยอะไรอ่ะ อะไรพารากอนอะไร
ใจเย็นลูกใจเย็น ได้แล้ว
คือหนูทำงานมาหนูก็เหนื่อย นะครับ
ดี
เดี๋ยวนะ
ทุกคนเขาดีใจหมดแหละพี่มีความสุขอะ
คุณธงชัยคืออะไร
คุณเลย
พี่จุ๊บครับพี่จุ๊บดูคอมเมนต์นะคนเข้ามาเยอะ 1,500 1,700 อันไหนที่มันเป็นคอมเมนต์เป็น toxic หรือว่าถามเขาก่อนแล้วกันครับว่ามันเขาต้องการอะไร นะครับ ถ้ารู้สึกว่าเขาไม่ตอบหรือว่าเขาไม่ได้ คนที่คิดเดียวกับเราก็ไปครับบล็อกได้เลยครับ ที่โรงแรมนะครับคือหนูทำงานมาทั้งอาทิตย์ วันจันทร์ ก็เนี่ยเมื่อวัน นั่นแหละทำงานมาทั้งอาทิตย์แล้วอย่าง วันเนี้ย หนูการโคคุณต่อยถ้าใครได้ติดตามช่องหนูเนี่ยก็จะรู้ว่าหนูเหนื่อย แล้วก็หนูก็วางแผนไปแล้วว่าเดี๋ยววันเนี้ยหนูจะนอนนี่คืนนึงแล้วพรุ่งนี้หนูว่าง หนูก็กลับไปทำงานเหมือนเดิมครับกลับไปทำงานวันพฤหัส วันนี้วันอังคารใช่ไหมวันอังคารใช่ไหมถ้ากลับวันพุธเย็นๆกลับไปแล้วก็ทำงานพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์หน้าก็เดี๋ยวถ่ายหนังก็ถ่ายทุกวัน หนังหอแตกก็จะเริ่มมาถ่ายอาทิตย์หน้าแล้วก็คงจะได้เร่ง on air เพราะว่า เขาจะต้องถ่าย แล้วก็ ฉายเดือนสิงหาคม ทีเนี้ยหนูเห็นว่าบ้าๆบอๆอย่างเงี้ยคือหนูก็ไม่ใช่ว่าบ้าๆบอๆคือมันก็แบบปล่อยอ่ะเข้าใจไหม
อืม
มันก็ปล่อยบ้างหลุดๆบ้างคือแบบ แต่ถามว่ามีสติไหมหนูมีสติ มันไม่ได้แบบคนปัญญาอ่อนถึงขนาดแบบว่าดื่มแบบ คือ
ไม่ทุกคนมีความสุขเห็นพี่มีความสุขอ่ะ
ร้องไห้ ร้องไห้ คุณทาบอกร้องไห้เลย <laughs> ทำไมอะพ่อหายเหรอฮะ ถ้าคุณทาพ่อหายเหรอ
โอ้ยหรอกครับจะหลุด
อ้าวก็พ่อหายเขาบอกร้องไห้เลยบอกพ่อหายร้องหาพ่อเหรอฮะคุณทาม
ไม่พี่มีความสุขทุกคนก็ดีใจไง
คุณทามบอก <laughs>
พี่จุ๊บ
พี่จูบอกค่อยๆพิมพ์กูบล็อกไม่ทัน ฮะคุณทาม
น้องยังไม่ถึงค่ะใกล้ถึงแล้วค่ะอุ้ยพี่คนนี้สวยมาก
คุณทามบอกร้องไห้เลย คืออยากจะถามคุณทามว่า พ่อหายเหรอฮะ
รีบเข้าไปไปเออ
ร้องหาพ่อเหรอหรือไง รักพี่โก้ครับโอเค รู้เรื่องอย่าบล็อกอย่าบล็อกคุณทามนี่บักรักกันอย่าบล็อก
ติงตองสัตว์มัน
ดีนะ พูดทันนะเนี่ย
ดีดีดี
พูดทันนะไม่งั้นนี่พี่จุ๊บนี่นิ้วทานอสนะพี่
ชัดไม่ตรง
หนูเดี๋ยวพี่ขึ้นไปอาบน้ำข้าวดีกว่าพี่อยากเก็บ
ไปด้วย
หาดกินข้าวนะ
ไปด้วย
เออบ๊ายบาย
ไปด้วย
ไปไหนอะไรเดี๋ยวไม่ได้หรอก
ไปด้วย
คุณแม็กบอกว่าชอบพี่โก้ตอนแสดงหนังเรื่องน้ำผีนองเปียก น้ำหนูว่ามันเป็นหนังเรื่องนึงที่มันคลาสสิกนะ แต่เพียงแต่ว่าตอนที่เข้าฉายในโรงภาพยนตร์เนี่ย มันไม่มีใครคอยดูแต่ว่า พอตอนพี่ค่อมเสียชีวิตอะหนังเรื่องนี้ถูกเอามาฉายก็มีคนชื่นชอบเยอะแยะมากมายเป็นฉากที่เป็นไวรัลหลายๆฉาก นะครับก็ เป็นหนังที่
เป็นหนังที่
เดี๋ยวพี่จะจับยุงกดน้ำ
จับยุงกดน้ำ
มัน
จริง
นี่
จับ
รื้อตุกออกหมดเลยดีกว่า
อืม
แต่ว่าหลังที่กำลังก่อสร้างนี่ก็เป็นสยามสแควร์
อืม อ๋อใช่ของมันสยามสแควร์แล้วก็
ดูทำหน้าดูทำหน้า
แถวนี้มัน
ตรงนี้มันเปลี่ยนแล้ว ที่เลยไปตรงนั้นเลยไปแดงไปแล้วหนูลงได้เลย
โอ้ยช่วยด้วยจับยุงกดน้ำแล้วเอาตัวเองดำน้ำลงไปกับยุง
บ้า
ถึงไหนแล้วจะถึงแล้วค่ะ
อ่ะเตรียมตัวลูก
เตรียมตัวเดิน
สแกนจ่ายได้ไหมคะ
ได้ลูกโอนเข้าบัญชีพี่เลยในพาณิชย์ ในพาณิชย์เดี๋ยวพี่บอกเลยพี่บัญชีอะไร
ไทย ไท
จะถึงแล้วพี่
พี่จับยุงกดน้ำโหดปะล่ะ
ยไทยไทย เลข
โหดมากแล้วพี่ดำน้ำไปกับยุงทำไม
เลขค่ะ
330
<laughs>
จับยุงกดน้ำจับตัวเองกดน้ำ
55 11
เออนั่นแหละดิ
เดี๋ยว
ขิงสวยไหมวะ
กินข้าวยัง
พอแน่ใจ
กินเพื่อนเพื่อนหนูชื่ออะไร
เอ้ย 595
ขิงสวยไหม
ไม่ใช่เพื่อนหนูชื่ออะไร
หนึ่งอะน้อง
พี่โกะ
มันขึ้น
สวยครับสวยมาก
ไม่เจอก็ได้พี่ลดให้
ขอบคุณมากค่ะ
ใจดีแล้วเนี่ย
ชื่ออะไรนะลูกพี่ก็จำไม่ได้
หนูชื่อจินไงวันนั้นที่หนูปั่นจิ้งหรีดอ่ะ
จินจิน
595นะ
จีน
โอนไปแล้วค่ะ
โอเคเอาลงฝั่งซ้ายนะลูก
จิน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะพี่สวัสดีค่ะ
จ้า โอเคโอเค
อะไร บอกแล้วโหดอ่ะ
ไปพี่
พี่โน้ตหนูจับยุงกดน้ำ
ลืมของขอบคุณค่ะ
เราว่าแล้วก่อนหน้านี้ขิงทำตก
เดินไหนเนี่ย ไปนะบ๊ายบาย
บ๊ายบายลูกบ๊ายบายดูแลตัวเองนะดูแลตัวเอง
จุ๊บจุ๊บสวัสดีพี่ๆทุกคนนะ
ดูแลตัวเอง ดีๆ
อะไรนะ
ดูแลตัวเองดี
ดูแลตัวเองเห็นไหมเพื่อนจับมือเดินเลย บ๊ายบายรักพี่ๆทุกคนนะคะ
ๆแค่ลูก ไป
โอ๊ยออกก่อน
แบตก็จะหมดแล้วที่สำคัญคือเปื่อยแล้ว ไอ้เปื่อยเนี่ยไม่ต้องบอกนะว่าอะไรหนูว่าเปื่อยแล้วล่ะ นานแล้ว เดี๋ยวชาร์จแบตก่อนเดี๋ยวเจอกันอะไรวะเนี่ยไข่นักหนาเนี่ยคุณออสแมน
สำคัญ ของหัวใจ คำว่ารักมันไม่มีวันยอมหยุด หยุดให้ใจของฉันไปรักเธอ มันทนไม่ไหว เลยต้องยอม
หนูไปล้างหน้าล้างตานะฮะ อยากฟังหนูร้องเพลงเดี๋ยวจัดให้
รู้ว่าเธอมีแฟน
วันนี้เดี๋ยว พอละ บ้าบอมากแล้วเดี๋ยวจะอารมณ์ตุนทุลีให้ทุกคนได้ฟังคุยกันแบบมีเหตุผล
แต่ไม่แคล้วรัก
เปิดใจคุยกัน
เธออย่างนี้
วันนี้รับรองว่าไม่เปย์เพราะว่าไม่มีใครเติมให้
ใจ
เมาแค่ไหนก็ไม่เปย์
เจ้า เอ่ยเวร
เดี๋ยวเจอกันนะพี่
กรรมสำ
เดี๋ยวหนูไปขออาบน้ำล้างหน้าล้างตาก่อน
ฤดี ขอให้ฉันคนเดียวพอ
ขอบคุณครับพี่เก่งขอบคุณมากนะครับ